แล้วก็ผม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่อง Bright Sakura Channel นะคะ
แต่หนูอยากได้แสงแบบนั้น ด้วย แต่พี่จำไม่ได้อะ
วันนี้เราจะมาเล่น
อาคิดกันไหม
เกม Roblox กัน
ฮะเก็บ Roblox จ้ะ เกม Robux
ใช่ Roblox แหละ
Robux ป่ะเนี่ย
ใครก็ได้มาอยู่ข้างๆเหรอ
ไม่ใช่ Robux เราต้องตั้งชื่อก่อนนะ
เออจริง
เดี๋ยวค่อยตั้งก็ได้ไหมตาลแล้วขอเปลี่ยนสีด้วย เอาเป็นสีชมพู
ไบ เอาสีดำแหละ
อุ้ยเสื้อบัสด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตั้งพิมพ์คำว่าเปียสยูไช พี่แบบกว่าพี่จะเอา ถ้าวิ่งเนี้ยมาเนี่ยมันยากมากเลยนะ ดูดิ ดูท่า พี่ซื้อเหรอ พี่ไม่ได้ซื้อมาเป็นรหัส เอาแล้วเราจะอยู่กับใครดีอ่ะไบร์ท
พี่ก็สร้างหรือเปล่าล่ะ
เส้นพี่อยู่กับไบร์ทได้ไหม
ได้
สีม่วงมิ้น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
กดไปเลยสีม่วงมิ้น สีม่วงมิ้น ไบใช้บ้านแบบ Robux ไหมอ่ะอ๋อนี่ไงสีม่วงมิ้น
ไม่ แต่เพื่อนหนูใช้ Roblox บ้าน เป็นบ้านสี เป็นบ้านอันนี้พี่
เราวิ่งไปก่อนแล้ว
อันนี้เป็นบ้านอันนี้ เพื่อนใช้บ้านอันนี้
หรอ เฮ้ยทำไมท่าขึ้นบันไดหนูเป็นอย่างนี้อ่ะ
มันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วมั้ง
แบบไหน เพราะว่า
พี่เดี๋ยวหนูจะให้หนู พี่หยุดก่อน พี่ตาลหยุดก่อน เดี๋ยวหนูจะเล็งผิด ออกข้างนอก ออกข้างนอก
เดี๋ยวจะกลายเป็นแปลงเหมือนหนูนะตอนนั้น
พี่มาออกข้างนอก โดนแบนเหรอ
หนูแบบหนูพี่ไบร์ทอ่ะจะมากดเป็นเพื่อนบ้านหนูใช่ไหมแต่พี่ไบร์ทมาแบนหนู
เพราะว่ามันกดเร็ว
ใช่
ใช่ โอเคไป
กดแบน3 ครั้งเลยอ่ะหรอ
อะไรวะ
ที่แบบเร็วๆ
ล็อกด้วยนะ เดี๋ยวหนูไปเล่นเกม Free Fire ก่อน
เอา
แล้วทำไมพี่ไม่ล็อกล่ะ
ว้าว
ว้าว
แจ๊ะ แจ๊ะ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 
อุ๊ยอยากขยับน้อง ให้น้องมาดูด้วยไหม
นะ คุณก็
ให้น้อง ขอพี่ขออุ้มด้วยได้ไหม
ไม่ต้องอุ้มน้องหรอก
แก
อุ้ยแซมนี่ตัวอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยน่ารักอ่ะ
ดู
เฮ้ยอย่าอุ้มเลยเดี๋ยวใครน้องหัก ไม่ค่ะน้องไม่หักอ่ะแต่ว่าเอวน้องอาจจะหัก
ตูตูตูตาตาตูตาตา ยาลานกปีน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 
จะเล่นเกมไหมนี่
เล่นเล่นเล่นมาอยู่กับ มาอยู่ตรงนี้
นั่งดูได้ไหม
นั่งดูนั่งดู นั่งดู
คุณเล่นโทรศัพท์เป็นแล้วนะดู
นี่
TikTok เป็นแล้วนะคุณเรามาจัดห้องกันไหมไบร์ทไม่ต้องจัดไม่ต้องจัด
เรา
ไม่พี่จะจัดกับบ้าน ก็คือแบบเอาไฟมาทำเป็นนู่นนี่นั่น
เออโอเคโอเค
พอหนูก็จะเอาโทรศัพท์อันนี้ไว้เล่นเกมไม่ใช่ iPad
นี่อ่ะเอาไฟแบบอันเนี้ยเนี่ย
พี่มีบัตรประชาชน
พี่ไบ เล่น Roblox ดิ เอ้ยพี่ไบเล่น Free Fire ดิลงแรง
เออฮะฮะ
ยิงศัตรู
<laughs>
บอกให้ยิง
ก็กำลังยิง
ไม่ชุบดิไม่ชุบชุบชุบ
ไบร์ท ไบร์ท
อะไรเหรอ
ทำไมไบร์ทถึงมีอันนี้เยอะๆได้อะทำยังไงอะ
อะไรเยอะๆพี่ก็กดกดกดไปเรื่อยๆสิเนี่ย
เนี่ยของอะ แค่นั้น
เฮลเฮลมาช่วยยิงหน่อยดิไม่ช่วยเหรอ
ไม่แล้วมันจะเอาเหมือนไบร์ทได้ไงแบบหลายๆอย่างอะแบบ2 3 4อย่าง
พี่ไบ รีบกดยิงไม่ยิงอ่ะ
ก็กำลังจะยิงเข้าใจบ่
กดยิงแล้วโอ้ยตาย ไปดู TikTok กันได้
มันไม่ได้อะไบร์ท
ไม่รู้อ่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ดูสิ TikTok มีอะไรบ้าง
ตุ๊ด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 
เดี๋ยวขอตั้
เอาคุณยืนอะไรนั่ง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 ค่ะนั่ง
งคอมบ้าง นี่ไง เดี๋ยวขอตั้งตรงไว้แล้วกัน
นั่งครับขุน
เย้ถูกต้องอย่านั่งแบบนั้นลูก พี่ทำไมพี่ไปเล่นเกม
แล้วลุกได้ไง
Free Fire คอมนู่นล่ะ
เดี๋ยวพี่ก็จะมาเล่นคอมตรงนี้พี่จะได้ไปชุบไบร์ทพี่จะได้รู้ว่าไบร์ทอะโดนคนเล่นงาน
โอ้หนูโดนคนเล่นนานเนี่ยพี่ไบร์ทก็ไม่มายุบจะตุยแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปชบให้
ว้า เออตุย หัวแตกด้วย
เอ้า
ใครกระโดดยิงหัวแตก โอ้พี่ไบร์ทก็ไม่มีชุด
ไบร์ทตั้งทำไม
หนูอยากตั้งมันสวย
นี่ไงเอาไว้ตั้งใกล้ๆกัน เอาวุ้นเส้นมาเล่นกันรอเดียว
มานี่หนูใช้ iPad
มาเล่นกัน
โอเคเดี๋ยวหนูเลือกก่อนเอาอันนี้แล้วก็ อะไรวะ แล้วก็ ตั๋ว
โอเคค่ะนี่
2ใบ
ต้องมีคอมด้วย
วุ้นเส้นมาเล่น
แล้วก็ตัง อันนี้
ที่บ้านพี่ไหมล่ะพี่มีเกม2อันเลยเอ้ยมี3อันเลย
นี่ไง ไม่เอาอ่ะ
คุณเส้นมาอยู่บ้านพี่ดีกว่า
นี่หนูเลือกของได้เลยนะ
คุณเส้นมาอยู่กับพี่เถอะ
มากับพี่เถอะ
โอเค
แต่พี่อยู่บ้านพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทยังไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมห้อง
เออก็ให้ใบเป็นเพื่อนร่วมห้องนั่นแหละ
ดาวใครใครใคร เราเส้นมาหาพี่ก่อน
โอ้ที่บ้าน
พี่รออยู่
เดี๋ยวหนูขอไปอาบน้ำก่อน
อาบน้ำทำไมมาอาบน้ำที่บ้านก็ได้
นี่ไง
เดี๋ยวพวกเรามาหาเอาซิ่งไปเลยซิ่งซิ่งซิ่งหนูซิ่งแล้วหนูซิ่งแล้ว
ล็อกบ้านอยู่ล็อกบ้านอยู่อย่าเปิด
เอาเปิดบ้านหน่อย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเข้ามาเลยว้าวคนกำลังโกย
<laughs> แอบ
แอบดูคนอาบน้ำอันนี้ไม่ได้เรียกแอบดูแล้วอันนี้เรียกว่าดูเลยดีกว่า
อันนี้เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้ว กำลังหาชุดนอน
มานอนบ้านพวกเรากัน
รู้แล้ว
แต่ว่าเราตอนนี้ไบร์ทจะไปปล้นตู้เซฟของวุ้นเส้นแล้ว
ยังหนูแค่ขึ้นมาดูเฉยๆเนี่ยนะหนูขึ้นมาดูสำรวจเนี่ย
อย่าบน นี่ไง
สำรวจบ้านคนอื่นนะ ไบร์
นี่เสร็จแล้ว
ไบร์ท
โอเคไปกัน
ไบร์ท
พี่หนู
ไบร์ทรู้ไหมว่าไบร์ทอายุเท่าเรา
จริง
รู้
พี่อายุเท่าไหร่
ก็เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
เธอเรียกฉันว่าพี่
พี่ออกไป
วุ้นเส้น
หนู
ออกหรือยัง
ออกจากบ้านแล้วพี่ค่ะ
โอเคปามา อุ๊ยขุนเป็นไร
ขุนเดียวเดียวเดียวขุนเดียวเดียวเดียว
ขุนเป็นบ้าค่ะทุกคนขุนเป็นบ้า
อุ๊ยแรงมากขุนเป็นบ้าเราปิดไฟกันไหมจะได้เล่นเกมแบบสนุก
ดูเส้นหยุดก่อนออกไปจากบ้านออกก่อน
เดี๋ยวจะโดนแบนนะเส้น
เดี๋ยวจะโดนแบนอีกนะ
โอ้หนูโดนแบนกี่ครั้งแล้ว3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้งแล้วหนูชินแล้ว
โอเคไปกัน
เป็นแล้ว มาเลย เราปิดไฟได้ไหมอะมันจะได้แบบเป็นสีสันอะ
ปิดนานแล้วนะเนี่ย
เออดีดีดีล็อกสิไม่ล็อกกันเหรอ
ทำไมหนูหันหน้าหนีคนเดียว
เจ้าของบ้านทำไมไม่ล็อกอะ
มาเล่นคอมกันอันนี้คอม
ทำไมหนูหันหน้าหนีคนเดียว
บ้านหลัก
ไม่รู้
พี่ โอ้โห หนูเนี่ยเล่นรอพี่อยู่คนเดียวเนี่ย
หนูเล่น
พี่ไม่เล่น
ไบร์ทเอาไฟอันเนี้ยเอาไฟตรงนี้ที่ไบร์ททำอะมาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมแล้วให้วุ้นเส้นนำอยู่ตรงนี้
หนูกดเปลี่ยนเป็นฟูไฟไม่ได้
เออ
อันนี้ไง เอวยิงศัตรูยิงศัตรู
ไปตรงไหนนะ
เนี่ยเอาอันเนี้ยมาวางตรงนี้แล้วก็ให้วุ้นเส้นอะมาตั้งตรงนี้ตั้งโต๊ะอะตรงเนี้ยตั้งโต๊ะเล่น
ดิง ดิง
ไม่เสียงอะไร
แป๊บนึงนะ
เสียงเขายิงปืน
เดี๋ยวแป๊บ
มีคนยิงปืน
ให้ยิงปืนนะ ฮะใครยิงปืน ใครยิงปืนนะ
ไบร์ทเอาตรงนี้ออกด้วยเอาตรงนี้ออกด้วยเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงหนูขอเอาสีฟ้า
วุ้น เส้นจ๋า
Go go go
มาวางที่เล่นเกมของตัวเองตรงนี้นะ
จ้ะ
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ตั้งเลยจ้ะตั้งเลยแล้วก็
กำลังกด
พี่ก็กำลังจะ ทำไฟ
นี่หนูวางได้หนูใส่ได้หลังอย่าง
เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูหาไฟให้
ลัดนี่ เอ้ยไม่ใช่ดิ
ขุนเป็นไรอ๋อขุนเป็นไรอ๋อ
นี่มีไฟด้วยสวยๆเลย แล้วก็มีพระจันทร์
เอ้ยทำไม
หนูทำเองไม่ใช่เหรอ หนูทำไฟเองไม่ใช่เหรอพี่
เดี๋ยวพี่ทำให้ไหม
ทำไมมันเอียง
ทำไม่เป็นใช่ไหม
โอเค
พี่ทำให้ไหม
อย่างนี้ได้ไหม
พี่ทำให้
เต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 
ทำอย่างนี้ได้ไหมพี่
ก็ได้นะถ้าหนูสะดวก
ขุนอันนี้ก่อนเอานี่
สะดวกสุด
อ้าวคุณ ขอมือหน่อยคุณ
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
ตบตบแปะ
ขอดูหน่อย
ตบตบแปะ ตบตบแปะ ตบตบแปะ
น้อง
ให้คุณนอนอยู่ดีๆอย่าอุ้มคุณเดี๋ยวคุณล้ม ตูน กูย่าง
เบมือชิ เบมือเบมือ
จับมือไหนครับ
เบมือ
น้องตีแรงมาก
ไม่แรงไม่แรงไม่เจ็บเลย
แต่เสียงมันดังอ่ะ
พี่ทำอันนั้นให้หน่อยที่มันเป็นประกายไฟที่หนูทำให้แอนเซนอะ
อันไหนอ่ะ
ไอที่มันเป็นประกายไฟตรงเนี้ย
อันนี้เหรอ
ทำให้หน่อยได้ไหมอยากได้
ดีดี
ได้ แต่ว่าหนูเอาประกายไฟของหนูออกก่อน เอาอันนั้นออกก่อน
อันนี้
เอาเรียกเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าอันที่หนูทำตรงนั้นอะ
นี่ของวุ้นเส้นหนูให้วุ้นเส้น
พี่เราทำเป็นเตียง
หรอ
ใช่
พี่แล้วเรา จะนอนยังไง
งั้นหนูอยู่ตรงนี้ก็ได้
อย่างเช่นเพราะว่าเตียงนอนมันมีแค่สองเตียง
ไบร์ทจะอยู่ตรงนี้ทำไม ไบร์ทไม่อยู่ข้างๆพี่นี่ดีกว่า
ใช่ หนูจะได้
ไบร์ทมาอยู่กับเราดีกว่าเราจะได้รู้ว่าไบร์ทตายไหมเราจะได้ไปชุบไง
ใช่
ขอเปลี่ยนตัวก่อนต้องนอนก่อน เอ้า
ต้องเป็นชุดนอนเหรอ
ต้อง
ใช่ต้องเปลี่ยนชุดนอนก่อนเพราะว่าเราจะเล่นเกมก่อนนอนเพื่อให้คลายเครียด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูขอ
เออหนูก็ใส่ชุดนอนเล่น จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนชุด
นี่ไง Free Fire มาแล้วมาแล้วทุกคนสัตว์ประหลาดมาแล้ว
มันไม่มีสัตว์ประหลาด
ในเมื่อที่ไบร์ทยังแต่งตัวไม่เสร็จ
เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำแป๊บนึงนะพี่
เราจะอาบทำไมมันในเกม
พี่ ยิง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 
พี่ยิงแล้วพี่ยิงแล้วอุ้ยพี่ชนะ
ศัตรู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 
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วยไปดู โอ้ my god จะตายแล้วใช่ไหม
โอ้
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่ วงล้อมันเริ่มเขย่าเขย่ามาหาหนูแล้วมันเริ่ม
เฮ้ยใคร
กล้องวงจรปิด
มา หาหนูแล้ว
เฮ้ยมันจะมาปล้นบ้านนี่หว่า
มันเริ่มมาหาหนูแล้ว
เดี๋ยวพี่มาช่วยมาเนี่ยให้พี่อุ้ม โอเคเดี๋ยวพี่พาไปที่ปลอดภัยโอเคพี่ชุบก่อนโอเคพี่ชุบเสร็จแล้ว
โอ๊ยพี่หนูจะตาย
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเดี๋ยวพี่ไปช่วยมาเลยพี่ช่วยแล้วพี่ช่วยแล้ว
เพิ่ง เล่นจะตายแล้วเหรอ
เพราะว่าไบร์ทเล่นเกมไม่เก่งเฮ้ยไปเล่น Roblox กันไหม
เออเล่น Roblox เล่น
เออเล่น Roblox เล่น Roblox
Minecraft ดีกว่า
แต่พี่อยากเล่น Roblox
นี่ไงไปครับโอ้ยหนูออกเกม
อยากเล่ น Roblox
นี่ไง
แม่ก็
มาเล่น Brookhaven ดีไหม
Brookhaven อยากเล่น Brookhaven
โบฮาเล่นบุคาเว่น
เฮ้ยหนูสร้างบ้านแล้ว
น่าจะ
พี่ก็สร้างไว้แล้วเหมือนกันนี่
หนู ไม่เอาครับยังไม่กิน
เฮ้ยมันมาด่าพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮลจะมาลิงกินก็จะมา
นี่คุณมาด่าทำไมฉันบล็อกเลยบล็อกแล้วโอเคบล็อกเลย
จริง
ขอบคุณมาก
จริง จริงพี่แป๊บนะ แบบนึงอ่ะที่มันจะไม่มีคนสนใจอ่ะแบบนี้อ่ะแบบนี้ไม่มีใครสนใจหนูอ่ะ
ไหนหรออ๋อนี่ไงนี่ไงพี่เข้าตามแล้ว
พี่น้ำตารีบเข้า
ใครมาตั้งอะไรไว้ตรงนี้น่ะ
ไม่รู้หนูไม่ได้กด
ไบ
ใช่
ตั้งทำไมอ่ะ
แล้วดูไม่ลงตาก็หนูอยากตั้งอ่ะ
มาเร็วเร็วพี่มาเล่นแบบนี้แบบ
เฮ้ย
โอ้ยตีหน้าตีหน้าลูกาลูกา
โอ้ ย แบนไงวะ
แต่ชิโกโกโกกะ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 
เอาแบนเลย เอออ๋อกระโดน
สมน้ำหน้า
กระเด็นเลยจ้ะ
ตู้เซฟหนูอยู่ไหนเนี่ย
อีฉันขอไปตริ้วแป๊บในห้องน้ำ
โอ้ยหนูปวด
ไปตริ้วกับใบในห้องน้ำ
หนูปวด
เดี๋ยวพี่ตริ้วก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยมีคนมากดกริ่ง
เดี๋ยวพี่เอาขี้ไปปะหน้าเลยค่ะ
นี่ไงเนี่ย พี่หนูรู้ว่าตู้เซฟอยู่ตรงไหนมาตรงลงอ่ะมาตรงห้องอาหาร
พี่รู้
หนูก็รู้
กระโดดเข้าไป
นี่ หนูก็เจอตู้เซฟแล้ว
ฮะ
หนูเจอตู้
ตรงไหนวะ
เอาไม่เจออ่ะ
เซฟแล้ว
ยังไม่เจออ่ะ
ไปตรงขอบๆตรงนั้นแล้วก็เดินเข้ามา
นี่ไงเจอแล้ว
แล้วเราก็เจอตู้
เอาแล้วเส้นป้น
หนูไม่ได้ปล้นไอ้คน
อ๋อไอคนที่พี่บอกว่าจะเอาขี้ฟาดหน้าใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ที่จะเอาขี้ฟาดหน้าตัวดำๆอ่ะ
ไม่ใช่ มันมีอยู่คนนึ
อ๋อ
ง
ไอตูดปักเป็ดเหรอ ใช่ไหม
เออไอคนเล็กๆอ่ะที่เรามามันมาเคาะเราครั้งแรกอ่ะ
อ๋อไอตูดปักเป็ดไอตูดปักเป็ด
ใบเส้น
ฮะ
พี่ว่าเรามาตกแต่งห้องไหมให้มันเป็นแสงสีไฟสวยๆ
เออพี่ ตรงหนูเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ย
พี่ไม่กลัวขีดจำกัดกันเลยเหรอ
ขีดจำกัดก็ช่วยกันตกแต่งไง
ไม่กู เออใช่ใช่ใช
ถ้าหมด่ขีดจำกัด
ถ้าหมดขีดจังหวัด
อ่ะหมดขีดจังหวัด
ไม่มีคนช่วยจัดเลยอะเหนื่อยมากเลย
หนูกำลังช่วย
อ้าวขีดจำกัดแล้วไม่ช่วยกันเลย
ไม่ตอนนี้หนูกำลังหาล้อรถอยู่
เอารถมาแต่งบ้าน
ใช่แล้วก็เอาจักรยานมา เอาไหม
ไม่เอาอ่ะพี่ไม่ชอบอ่ะพี่ไม่เอา Everything do da achi ga cha be
เอา
asti tra day
อันนี้ญี่ปุ่นเหรอ
no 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 no
อ๋อ ไม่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 อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ญี่ปุ่นอ่ะ เส้นทำอะไร
ยินดีต้อนรับสู่เอา นี่พี่
มันเอียงอ่ะเส้น
ไม่เป็นไร
มันเอียงเส้นมันไม่สวย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่จะทำไฟตรงนี้
ว้าวเอาเอียงอีกแล้ว
ว้าว นี่อย่างนี้ได้ไหมไม่ยังอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
มันเอียงอ่ะ
ยังได้ไหมอ่ะยังได้ไหม
แล้วเส้นเอาจากไหนอ่ะ
เอามาจากโคมไฟดิ
เรา
เฮ้ยใครมาบังครับใครมาบังอย่ามาตามผมครับ
ขอไม่แต่งแล้วได้ไหม
ได้ไม่ต้องแต่งแล้ว
พี่ใบ อย่ามาบัง
ก็พี่ไม่ได้บังเนาะ
คนเขากำลังสร้างไฟอยู่
เราต้องมีไฟเวลาเล่นเกมนะไม่งั้นสายตาเสีย
เอาแบบนี้ไปเถอะ
พูดนะ พูดร้องเพลง ไบร์ท
มันเละเทะมากอ่ะ
เอ้ยทำแบบนี้กันไหมล่ะ ทำแบบนี้ไหมล่ะที่มันที่แบบว่าสมมติอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบนี้
เออมันก็ดีนะแต่ว่าข้างนอกมันคืออะไรก่อน ข้างนอกใครทำ
<laughs>
อันนี้อย่างนี้
เออแบบนี้แหละถูกแล้ว
เด็กเออยินดีต้อนรับสู่เอาบีแหละ
แต่ไม่ยินดีต้อนรับสำหรับคนมาปล้นบ้าน
ใช่ แค่พวกเราสามคนแล้วพอคนหนึ่งออกไปแล้วเข้ามาแล้วก็เราก็ต้องพูดว่ายินดีต้อนรับสู่เอาวี
ไม่เราต้องยินดีต้อนรับสู่การแบน เพราะเราจะแบนคนที่เราไม่รู้จัก
โอ้โห
แต่ว่าถ้าเพื่อนใครแบบจอยมาหรือว่าตามมาเราไม่ต้อง
นี่ไงหนูจะทำแบบเนี้ยสมมตินะสมมติเราเข้ามาใช่ป่ะแล้วเราอยากเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวแบบเนี้ยแล้วเรา
แบนนะ
ทำไมมันโคมไฟเต็มบ้าน
ก็อะไรก็เลี้ยวแบบ
พี่ว่า
ไม่ มันจะทำให้สวยๆ
ไปสร้างบ้านที่ริมทะเลไหม เอาไหม พี่ว่าพี่อยากไปสร้างบ้านที่ริมทะเลอะ
ก็ได้
แล้วก็เอารถบ้านไปเป็นตัวบ้านแล้วก็แบบเอาเต็นท์มากางอะ
พี่ดูตรงนี้สิสว่างจ้ามากเลยอะ
เอาไปตกแต่งที่ริมทะเลดีกว่า ไบ
โอเค
ยกเลิกบ้านเลย
เอาขีดจำกัดแล้วเหรอ
ยกเลิกบ้านเลยแล้ว
ไม่ต้อง
ทำไมอะ
เดี๋ยวมาไหม